ครับอยู่กับผมช่างเอ็มแต่งรถเชียงรายแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ Toyota Revo 2023 ตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นชุดแต่ง VazoomaX นะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีนะครับเป็นสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างแล้วก็คิ้วล้อนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับ ดูสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้านะครับดีไซน์ก็จะเป็นตัวรถนะครับ สีดำสีเทาดำเมทัลลิกนะครับ ตัดด้วยนะครับ สีบรอนซ์แล้วก็เส้นแดงนะครับผมแล้วก็มีทำด้านนะครับผม ต่อมานะครับเป็นคิ้วล้อใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มีครีบฉลามตรงนี้นะครับเป็นครีบนิดนึงนะครับ เขียนว่ารีโวนะครับผมสเกิร์ตข้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาดำนะครับ ตัดด้วยดำด้านนะครับ เขียน VazoomaX ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เป็นคิ้วล้อนะครับผมด้านหลังนะครับ ก็มีครีบให้3ครีบเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผม ด้านหลังนะครับ เป็นสเกิร์ตนะครับผม แยกชิ้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับผม ลองดูไกลๆดูครับ นี่นะครับผม โอเคครับมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็มีคิ้วล้อนะครับ แล้วก็มีตัวคีบให้เรานะครับผม นะครับ ชิ้นต่อมานะครับสเกิร์ตข้างนะครับผม นี่นะครับสเกิร์ตข้างนะครับ เขียน VAZOOMA เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ คิ้วล้อหน้านะครับผม มีคีบแล้วก็เขียนรีโวเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมลองดูถ่ายไกลๆดูครับ ก่อนที่เราจะส่งงานนะครับผม โอเคนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานชุดแต่งแบบรีโวคันนี้นะครับ หรือว่าแต่ตกแต่งนะครับไฟหน้านะครับ อุปกรณ์แต่งรถอื่นๆนะครับ roll bar เหล็กนะครับ หรือว่าจอย Android นะครับ ติดต่อเราได้ครับแต่งรถเชียงรายนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ที่ได้โตเมืองดำ ที่ โอ้โหที่